สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์มาจากร้านรถดีเดย์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับไททัน4ประตูเกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ กับราคาเบาๆเพียง 400,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะมาดูที่ข้างหน้ากันเลยนะคะ ข้างหน้าจะเป็นไฟแท้ไฟเดิมๆเลยนะคะ เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ สวยๆเลย มีเฉพาะในตัวท็อปขึ้นไปเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ตัดกับริมดำนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นท็อปเลยนะคะ แล้วก็สีนะคะเป็นสีเทาเขียวสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีหายากด้วยนะคะ คัดมาเฉพาะเพื่อคุณเลยทีเดียวนะคะ มีซุ้มล้อให้สวยๆเลย แล้วก็แม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยาง Maxxis 700เราเบิกให้ใหม่เลยนะคะ พร้อมลุยไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางชันนะคะคันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ และมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังให้นะคะ มีระบบสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ นี่เลยมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับในส่วนของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ร้านของเราไม่มีกอไมล์คันไหนเยอะบอกเยอะคันไหนน้อยบอกน้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกปรับพับข้างไฟฟ้าขึ้นลงแบบนี้ใช้งานสะดวกสบายการตกแต่ง three-tone สี่สีเลยทีเดียวนะคะโอ้โหสุดยอดเลยน็อตเดิมๆนะคะ ทุกจุดรอยอาร์ครอยแต้มเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ และที่สำคัญนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแกะให้ดูได้เลยนะคะ รอยสปอตเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คคมๆกริบๆแบบนี้ทุกเม็ดนะคะเดิมๆทุกจุดไม่มีการปรับแต่งไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถมือสองที่ไว้ใจได้แน่นอนการันตีคุณภาพนะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง คันนี้นะคะต้องกดเหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดสตาร์ทนะคะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะโอ้โหระบบของปี 2015 ที่ทันสมัยสุดๆมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็ระบบ push start นี่ง่ายมากเดี๋ยวทำให้ดูก็แค่เหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทนี่เป็นไงรถติดแล้วนะคะ ข้างในนะคะตกแต่งสวยงามนะคะ กุญแจรีโมทใช่ไหมเป็นกระจกปรับพับข้างไฟฟ้าด้วยนะคะ แบบนี้เลยมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับคันนี้ออปชั่นเยอะมากบอกเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกปรับพับข้างไฟฟ้าแบบนี้นะขึ้นลงสะดวกสบายใช้งานสะดวกสบายติดฟิล์มให้เรียบร้อยคันนี้นะคะ การตกแต่ง three-tone ด้วยนะคะ มีถึง4สีเทาดำแล้วก็เงิน เงาดำมีครบเลยนะคะโครเมียมอีกมีครบเลยนะคะ แล้วก็มาถึงระบบความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ มีปุ่มโหมดสั่งการต่างๆ การเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เลื่อนเมนูไปที่ต่างๆ นี่กดสั่งการที่พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมคันไหนเยอะบอกเยอะคันไหนน้อยบอกน้อยของเราการันตีไมล์แท้ไม่มีหลอกลูกค้าแน่นอนนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้อันนี้เอาเบรกมือขึ้นแล้วเนาะ พี่เราก็กดเหยียบเบรกใช่ป่ะแล้วก็ใส่ เกียร์ R เห็นไหม มีกล้องมองหลังให้ด้วยเป็นไงใช้งานสะดวกสบายเลยนะคะแล้วเราก็ใส่เกียร์ P เหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมกับ ระบบ Navigator นำทาง แบบนี้เลยนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายด้วยแอร์เย็นมากเลย นะคะ ข้างหน้าโอ้โหตกแต่งสวยงามโครเมียมตัดกับริมดำแบบนี้สวยๆเลยนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะเป็นระบบแอร์ออโต้ด้วยนะคะ มีคู่มือการใช้งานให้เรียบร้อยมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ เห็นไหม รถของเราคัดสภาพดีขนาดนี้แล้วจะเปลี่ยนใจไปที่ไหนได้นะ อย่าเปลี่ยนใจเลยมาที่ดีเดย์ก็พอและมีครบให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ๆเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลยใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันบ้าง <laughs> มาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังเป็นไฟท้ายฮาโลเจนเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ มีโลโก้ ไททันติดอยู่นะคะ เดิมๆเลย มีกันชนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากศูนย์ และมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่อยู่ตรงนี้ด้วย มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีไฟถอยให้ด้วย แล้วก็แม็กไลเนอร์เดิมๆจากศูนย์มิตซูบิชิไททันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวสูงนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย เวลา ลุยทางเรียบทางชันได้หมดเลยนะคะ ลุยน้ำได้เวลาน้ำท่วมก็ตัวสูงเนี่ยใช้งานได้ดีมากเลย พร้อมลุยทุกเส้นทางเลยนะคะ มาดูที่หน้าเครื่องกันบ้างนะคะ หน้าเครื่องก็เป็นหัวใจสำคัญของรถเลยที่เราต้องมองเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องอยู่กับเราไปตลอดอีกนานใช่ไหม นี่เลยค่ะมาดูที่อันดับแรกกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน รอยอาร์ครอยแต้มเดิมๆทุกจุดนะคะน็อตเดิมๆคมๆกริบๆไม่มีรอยไขแน่นอน มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ล็อกล้อกันลื่นนะคะ โอ้โห ใหม่กริบขนาดนี้ในปี 2015 เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ต้องมาที่ร้านรถดีเดย์เท่านั้นครับเกรด A มาเพื่อคุณจริงๆหนึ่งสองสามสำหรับใครที่สนใจเจ้ามิตซูบิชิไททันเกียร์ออโต้4ประตูคันนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0971800888 นะคะ เรามีโปรช่วยดาวน์สูงสุดถึง 30,000 บาท หรือจะเอาโปรช่วยดาวน์ 20,000 หรือช่วยผ่อนอีก 10,000 ก็ได้นะคะเรา การันตีเลยนะคะ คุณภาพจัดเต็มและโปรดีๆจัดเต็มอีกแน่นอนนะคะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0971800888 เซลมายินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ